เออเออเออเหมือนเหมือนเหมือนมีเหมือนมีอะไรบางอย่างเลย
ไม่รู้ล่วงล่วงตรงหน้า
มา
นี่ อะไรล่วงวะ
มาเล่นด้วยกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
เป้ท้าท้าท้าด้วยสื่อด้วยสื่อเขาด้วย
มาเลยครับ
โอ้ย
จริงมา ออกมา
เฮ้ย มาแล้ว
เล่นข้างๆ
มาแล้วไอ้เป้ เป้มาแล้วเป้ มาแล้วมาแล้ว
มา
มาแล้ว
มา
ไอ้เป้
เอ้ย เสียงใครพูดบอกว่ามาเล่นในวอ
ไอ้เป้มึงหยุดเขาก็หยุด มึงหยุดเขาก็หยุด เอาอีกอันนี้เอาอีกอันนี้เอาอีกอันนี้เอาอันนี้ดิเอาอันซ้ายดิเอาซ้ายเอาเอาขวามือมึงอะ เอาอีกอันนี้
ไม่สะเทือนเฮียมันไม่สะเทือน มา มาเล่นกัน
มีเงามีเงามีเงาอ่ะมีเงาอ่ะมีเงาตรงไหนมีเงาตรงไหน
มาครับ
โอ้ยไอ้สัตว์
ออกมาเป็นตัวหน่อย
ไอ้สัตว์ โอ้ยขนลุกโอ้ยไอ้กูขนลุกมันปั่นปั่นตามเลยเป้
ให้เขาเห็น
อาจจะเป็นลมก็ได้อาจจะเป็นลมก็ได้
มา
ปั่นตามเลยเป้
เบียร์เบียร์อาจจะเป็นลมก็ได้อาจจะเป็นลมก็ได้
โอ้ยเหี้ยเป็นรอยมือเลยสัตว์ เมื่อกี้ เหมือนคนมือเย็นๆมาจับ เครื่องออกกำลังกายอ่ะแม่งเป็นคราบเลยยับปึ๊บ
ใครเดินใครเดินใครเดิน
ออกมาเลยครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ อยากให้สื่อต้องการอะไร มึงบอก
เสียงคนเดินเสียงคนเดิน
บอก มึงบอกในลูกทางแบบไหนก็ได้ บอกมาเลย มึงจะพูดตะโกนกระซิบข้างหูพี่เบียร์ก็ได้ไม่ต้องมากระซิบกูเพราะกูอยากเห็นต่อหน้า ใจไหม
ไม่ต้องยุ่งกับกูจากเมื่อวานแล้วยุ่งกับกูชิบหายเลยตบกระบาลกูด้วย
<laughs> มาเลย ให้ฉันจงชังชิงชังชิงจงชัง
ถ้าถ้าคิดไปในทางที่ดีนะอาจเป็นลมหรืออาจเป็นแรง
ชัง
ลมแรง
สะเทือนก็ได้นะ
ชิง
คิดดีๆคิดดีๆคิดในมุมดี
ชุงชัง ชุงชิงชุงชัง
ลมมันแรงลมมันแรงลมมันแรง
ชังชิง
โอ้ย
ชังชิงจุงชังชังชุง จุง โย
ไอ้
พ่อ
เป้
อะไรพี่
ข้างหลังมึงข้างหลังมึง
อะไร
ข้างหลังมึงข้างหลังมึง ข้างหลังมึง
พ่อ
อุ้ย มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
ไอสัตว์
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเฮียเฮียเฮียไม่ใช่แล้วเฮีย
ไม่หยุดด้วย
เอาดิ เอา เอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็มาอีกหรอกไอ้เป้
ฮะ
โอ้ย เสียงเหมือนเป็ดเลย เหมือนเป็ดเสียงเหมือนเป็ดเลย
ไอ้คือต้นไม้ใหญ่ๆก็เสียวนะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วต้นไม้นี่